ใครเคยเห็นคดีแปลกๆกันไหมคะ วันนี้มีคดีแปลกคดีหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เกิดเป็นคดีสุดแปลก กับแก๊งปลอมเป็นหมี ตอนกลางคืนใส่ชุดหมีแอบไปรื้อค้นทำลายทรัพย์สินรถหรูของตัวเอง แล้วแจ้งเคลมประกัน แต่เมื่อกรมประกันภัย ตรวจสอบหลักฐานและกล้องวงจรปิดเลยจับโป๊ะได้ ที่จริงแล้วคือคนใส่ชุดหมีก็คือเจ้าของรถนั่นเอง งานนี้โดนตำรวจสหรัฐรวบตัวยกแก๊ง พร้อมของกลางเป็นชุดหมีที่ใส่ก่อเหตุ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ตำรวจในนครลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ บุกจับตัวผู้ต้องสงสัย 4 รายเป็นสมาชิกแก๊งปลอมเป็นหมีตอนกลางคืนนะคะ สวมชุดหมีออกไปบุกค้นรถยนต์หรูของตัวเองให้กล้องวงจรปิดจับภาพให้เห็นเป็นชุดหมีนะคะ แล้วทำเป็นฝากรอยเล็บหมีปลอมไว้ จากนั้นรุ่งเช้านำหลักฐานไปยื่นเคลมประกัน ตำรวจเปิดเผยว่าผู้ถูกจับกุมทั้ง 4 คนเป็นชาวเมืองลอสแองเจลิสนะคะ พวกเขาถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงเงินจากบริษัทประกันภัย 3 แห่งเป็นมูลค่าเกือบ 142,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ 5 ล้านบาท และยังยึดของกลางเป็นชุดหมีที่ดูเหมือนจริง โดยก่อนหน้านี้พวกเขาอ้างตรงกันว่าหมีตัวหนึ่งทำให้รถยนต์ของเขาได้รับความเสียหาย โดยการถูกจับกุมครั้งนี้นะคะ หลังจากประกันภัยแจ้งกับตำรวจเพราะว่าพบว่ามีความผิดปกติบางอย่าง เลยตั้งปฏิบัติการกรงเล็บหมีขึ้นมาสอบสวน จากภาพวิดีโอจากบริเวณเทือกเขาซานเบอร์นาร์ดิโอนะคะ ในเดือนมกราคมซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์หมีตัวหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในรถยนต์โรลส์รอยซ์และเมอร์ซิเดสนะคะ โดยคลิปนี้ได้ถูกนำยื่นเป็นหลักฐานเคลมประกัน นอกจากนี้ยังมีภาพรอยขีดข่วนบนเบาะนั่งและประตู โดยผลการตรวจสอบออกมาว่าหมีในคลิปเป็นหมีปลอม เจ้าหน้าที่จากการปฏิบัติการกรงเล็บหมีได้ไปขอให้หน่วยงานประกันภัย ส่งนักชีววิทยาจากกรมสัตว์น้ำและสัตว์ป่าของรัฐแคลิฟอร์เนีย ไปตรวจสอบวิดีโอและถ่ายภาพ และได้ข้อสรุปว่าในวิดีโอนี้เป็นมนุษย์ที่สวมชุดหมีอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ